บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือ Venice Biennale กับการพัฒนาศักยภาพของศิลปินไทย Venice Biennale คือหนึ่งในมหกรรมศิลปะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของศิลปินจากทั่วโลก ที่ได้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกๆสองปี ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ณ นคร venice ประเทศอิตาลี
ในงาน Venice Biennale ที่เราเข้าร่วมเป็นทางการนะครับเมื่อปี สองห้าสี่เจ็ด ที่ประสบความสำเร็จมาก ปีต่อๆมาก็ได้รับความสนใจอย่างดีนะครับ ตอนนี้เวลาพูดถึงศิลปินไทยใน Venice เนี่ยก็เป็นที่รู้จักกันนะครับ
คนไทยเองเนี่ยได้ประโยชน์มากๆ ได้เห็นได้ดูและได้รู้ว่าโลกของศิลปะ ตอนนี้เนี่ยมันมันมันเป็นยังไง
Venice Biennale คือเวทีแสดงออกของศิลปินทั่วโลกและศิลปะทุกแขนง ตลอด หก เดือนจากนี้ ศิลปะหลากหลายรูปแบบจะกระจายอยู่ทั่วนคร Venice โดยมีสถานที่หลักคือ จาดินี และอาเซนาเล
ประเทศไทยเนี่ยเรามีความคิดที่ที่ไม่แตกต่างจากศิลปินชั้นแนวหน้า แต่เรามี character ของความเป็นอะไรที่มันมีวัฒนธรรมของตัวเองอยู่เนี่ยทำให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาสนใจงานของพวกเราเนี่ยมากขึ้น เราเป็นประเทศไม่กี่ประเทศในเอเชีย คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราก็ได้เริ่มต้นที่จะแหวกวงล้อมวงนี้ออกไปเนี่ย แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยผมว่าโอกาสของศิลปินในยุคหลังๆเนี่ยมันจะเป็นโอกาสที่ที่ดีขึ้นดีขึ้นและดีขึ้นมากๆ
ไทยเบฟขอบันทึก Venice Biennale กับการพัฒนาศักยภาพของศิลปินไทย เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน